ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ สวัสดีครับผมกุ้งครับ คุณกำลังรับชมรายการ The Viet Stock ตะลุยหุ้นเด้งเวียดนาม รายการที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับหุ้นของประเทศเวียดนามกันครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ เนื่องด้วยเหตุผลที่ผมติดภารกิจส่วนตัวนิดหน่อยทำให้ไม่มีเวลาในการที่จะมาทำหุ้นแล้วก็แนะนำหุ้นให้เพื่อนๆกันครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบแปด ครับสำหรับหุ้นวันนี้ครับที่ผมจะนำมาให้เพื่อนๆทำความรู้จักก็คือชื่อว่า Saigon Cargo Service Corporation เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางอากาศนะ ชื่อย่อของเขาก็คือ เอส ซี เอส ซี ทีนี้ Stock Code ของเขาก็คือใช้ เอส ซี เอส เฉยๆครับ มาทำความรู้จักกับหุ้นตัว Saigon Cargo Service Corporation กันหน่อยครับ บริษัทนี้นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการจัดการภาคพื้นสำหรับการขนส่งสินค้าทางอากาศในเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามครับ เป็น Ground Handling Service for Air Cargo in Ho Chi Minh City โดยธุรกิจหลักของบริษัทนะครับจะเน้นที่การดำเนินงานอาคารขนส่งสินค้าทางอากาศ การให้เช่าอาคารสำนักงาน มีลานจอดรถ ท่าเทียบเรือ รวมไปถึงการเช่าโรงเก็บเครื่องบินในสนามบินด้วยครับ บริษัท Saigon Cargo Service Corporation มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามครับ ประวัติของเขานะครับ เริ่มต้นก่อตั้งในวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันแปด ด้วยทุนจดทะเบียน สามร้อย billion เวียดนามดอง ประกอบไปด้วย หก กลุ่มผู้ก่อตั้งได้แก่ หนึ่ง Group of Southern Airport ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ Airport Corporation of Vietnam ครับ หรือตัว เอ ซี วี สอง ครับ เอ สี่สิบเอ็ด Aircraft Repairing Company ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ สี่สิบเอ็ด Aircraft Repairing One Member Limited Liability Company ครับ สาม Gemadept Corporation ตัวนี้เป็นหุ้นที่ทำโลจิสติกขนาดใหญ่ในประเทศเวียดนาม ปัจจุบันเนี่ยก็ยังอยู่ในตลาดหุ้นด้วยครับ สี่ หนำฟุ International Investment Company Limited ครับ ห้า A Chao Investment Joint Stock Company และ หก Song Viet Joint Stock Company โดยในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวบริษัทเองก็เริ่มเข้าไปเทรดในตลาด Upcom และเปลี่ยนมาเทรดในตลาดหลักโฮจิมินห์ในวันที่ สาม สิงหาคม ปี สองพันสิบแปด ครับ ธุรกิจหลักของเขาอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง จะเน้นที่การจัดส่งสินค้าและการขนถ่ายสินค้า โดยเฉพาะทางอากาศเป็นหลัก มีการให้บริการด้านคลังเก็บสินค้า ห้องเก็บสินค้า เพิ่มนิดนึงครับ ตรงนี้บริษัทเนี่ยมีห้องเก็บสินค้าที่เป็นในส่วนของเก็บเย็นแช่เย็นด้วยครับ สาม ครับ มีบริการภาคพื้นของอาคารผู้โดยสารสนามบิน ตรงนี้ก็อย่างที่บอกเน้นที่สนามบินเตินเซินเยสของเมืองโฮจิมินห์นะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการเพิ่มแตกลายไปยังทำกิจการอื่นๆ เช่น การขนส่งทางถนนครับ การก่อสร้างงานโยธา ก่อสร้างท่าเทียบเรือ มีการซื้อขายน้ำมัน การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ทั้งเป็นของเหลวแล้วก็ก๊าซด้วย และยังมีการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อยู่ด้วยครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ธุรกิจหลักๆของเขาเนี่ยจะเน้นที่การขนส่งจัดส่งขนถ่ายสินค้าทางอากาศเป็นหลักเลย ทีนี้มาดูข้อมูลของบริษัทเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ โดยตัวบริษัทเนี่ยนะครับลงทุนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ billion ยู เอส ดอลลาร์ในการที่จะขยายตัว Cargo Terminal นะครับให้ได้พื้นที่มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางเมตร ในเตินเซินเญิต International Airport ซึ่งในตัว Terminal นี้นะครับ จะประกอบไปด้วย สาม Area อันได้แก่ Area ที่เป็นที่จอดเครื่องบินนะกินพื้นที่กว่า ห้าหมื่นสองพัน ตารางเมตร ตรงนี้นะครับสามารถจอดตัว Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ได้ประมาณ สาม ลำ หรือถ้าเป็น เอ สามสองหนึ่ง เนี่ยจะจอดได้ประมาณ ห้า ลำครับ แล้วก็จะมีส่วนของ Cargo Area สองหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร ในส่วนนี้นะครับมีความสามารถในการรองรับปริมาณความจุเนี่ยสูงสุดถึง สามแสนห้าหมื่น ตันต่อปีเลยครับ และในส่วนสุดท้ายจะเป็นในส่วนของโกดังเก็บสินค้า เป็น Parking Area แล้วก็เป็น Office Building รวมกันแล้ว หกหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ซึ่งในส่วนของ Office Building นะครับ อาคารสำนักงานของ SCSC เนี่ยได้รับการออกแบบให้มีพื้นที่ ห้า ชั้น แต่ละชั้นมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร รวมๆแล้วก็มีประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ตารางเมตร เป็นพื้นที่เปิดโล่งสำหรับอาคารสำนักงาน ชั้น สอง เป็นโรงอาหารขนาดใหญ่ และยังมีพื้นที่ที่เป็นลานจอดรถครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่อาคารสำนักงานตัวของบริษัทเองด้วย ต่อไปเรามาดูราคาหุ้นปัจจุบันของ SCS กันบ้างครับ ล่าสุดปิดตลาดวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าร้อย เวียดนามดอง คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท จำนวนหุ้นจดทะเบียน เก้าสิบสามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หุ้น พอคูณด้วยราคาหุ้นมา Market Cap จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ trillion เวียดนามดอง หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้านบาทครับ ตรงนี้ปัจจุบันเนี่ย foreign ownership อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อคิด earning per share ล่าสุดมาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า เวียดนามดอง พี อี เลยเหลืออยู่ที่ หกจุดเจ็ดเก้า ครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูกันในส่วนของ income statement กันบ้าง เพื่อนๆดูจากในกราฟแท่งเนี่ยตรงนี้จะเห็นว่าช่วงปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ไล่ขึ้นมาเนี่ย ตัวรายได้แล้วก็ตัวกำไรของเขาเนี่ยมีการเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ จะมีลดลงในช่วงปีที่มีโควิดระบาดเนาะ สองพันยี่สิบ เนี่ยทำให้รายได้แล้วก็กำไรเขาลดลงอยู่นิดหน่อยครับ แต่พอปีที่แล้วครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เริ่มกลับมามีรายได้มากขึ้นคืนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวกำไรด้วยนะ ซึ่งมาดูตัวเลขละเอียดกันหน่อย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ รายได้เขาจะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหก ตรงนี้หน่วยเป็นล้านดองนะครับ คือ million ดองนะครับ แล้วก็เป็น net profit กลับมาที่ ห้าแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ก็จะเห็นว่าตกไปแค่ช่วงปี สองพันยี่สิบ อยู่ช่วงเดียวนะ ที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วพอปีที่แล้วเนี่ยก็กลับมามีรายได้ แล้วก็ มีกำไรกลับมาคืน ตรงนี้เนี่ยแม้ว่าผลของโควิดจะกระทบต่อการเดินทาง แต่ว่าในเรื่องของการขนส่งทางอากาศเนี่ยกลับยังเป็นที่ต้องใช้นะครับ ก็ทำให้ตัวบริษัทยังมีรายได้เติบโตขึ้นมาคืน ซึ่งพอเรามาแยกดูเป็นรายไตรมาสจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือไตรมาสล่าสุดเนี่ยวันที่ สามสิบ กันยายน หรือ คิว สาม ของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยรายงานบริษัทเนี่ยบอกว่ามีรายได้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดร้อยแปดสิบห้า million ดองนะครับหรือล้านดอง เมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ในไตรมาสที่สามเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าในปีนี้เนี่ยเองนะครับก็มีรายได้เติบโตขึ้นมานิดหน่อย แม้ว่าในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยจะถือว่าน้อยกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับ แต่รวมๆแล้วใน สาม ไตรมาสเนี่ยนะครับ เก้า เดือนที่ผ่านมา บริษัทมีรายได้ของปีนี้ สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านดอง เทียบกับปีก่อนหน้านี้ก็คือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดองนะครับ เอา สาม quarter ก็คือ quarter ที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาบวกกันนะกับ quarter ที่ สอง แล้วก็ quarter ที่ สาม ครับนะถ้าเราดูตัว earning per share จนถึงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหก อ่า ตรงนี้เป็นดองเนาะ พอหารตัวราคานะตอนนั้นเนี่ย ก็จะมี พี อี อยู่ที่ สิบสี่จุดสี่หนึ่ง ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า พี อี สิบสี่ เท่าจริงๆ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจอยู่แล้วนะ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ เนี่ยสูงมากเลยนะครับ ตรงนี้เองเป็นการบอกว่าบริษัทเนี่ยมีความน่าสนใจค่อนข้างมากอยู่แล้ว แต่ด้วยสถานการณ์ของตลาดหุ้นเวียดนามที่มันตกลงปัจจุบันเนาะ ราคาหุ้นมันก็เลยตกลงมาจากช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยมากพอสมควร อันนี้เพื่อนๆที่ติดตามข่าวตลาดหุ้นเวียดนามน่าจะพอทราบ ปัจจุบัน พี อี เขาเหลือ หกจุดแปด เองครับ ก็ถือว่าน่าสนใจไหมก็ถือว่าราคาเนี่ยมันลงมาเยอะ แต่ว่าการจะตัดสินใจลงทุนอะไรเพื่อนๆคงต้องมีข้อมูลหรือก็พิจารณามากกว่านี้อีกหน่อยครับ ในส่วนของโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะ ปัจจุบันตัวหุ้น SCS เนี่ยประกอบไปด้วยผู้ถือหุ้นหลักอย่างตัว เอ ซี วี ถือหุ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gemadept Corporation ถือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ สี่สิบเอ็ด นะครับ Aircraft Maintenance and Repair ถืออยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ แล้วก็เป็น local shareholder นักลงทุนภายในประเทศเนี่ยอีกประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมาดู foreign ownership limit เนี่ยปัจจุบันเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีจำนวนหุ้นที่นักลงทุนต่างชาติสามารถเข้าไปถือได้อยู่อีกประมาณล้านกว่าหุ้นนะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วก็ยังลงทุนอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเข้าไปซื้อแล้วก็ถือหุ้นได้ครับ ผมเสริมเพิ่มเติมให้ในส่วนของที่เป็น financial situation นะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยมี cargo output อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพั พันเก้าร้อยสี่สิบ ตันนะจำตอนต้นที่ผมเล่าให้ฟังได้ใช่ไหมครับ ความสามารถในการจัดส่งสินค้าของตัวบริษัทเองเนี่ยสามารถเพิ่มสูงขึ้นได้สูงสุดถึง สามแสนห้าหมื่น ตันต่อปี ตรงนี้แสดงว่าตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับทำให้รู้ว่าบริษัทเองยังมีช่องว่างในการเติบโตได้อีกมากพอสมควรนะ Office Space for Rent นะครับ ตรงนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ เจ็ดพันสามสิบ ตารางเมตรนะ และรายได้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปก็คือ แปดแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหก million เวียดนามดองนะครับ อ่ะ อันนี้คือข้อมูลสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ ทีนี้มาดู Business Plan สำหรับปีนี้กันบ้างครับ ตอนนี้เนี่ยเขาตั้งเป้า Output ให้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ตัน สำหรับปีนี้นะ โดยคิดเป็นในส่วนของ International Goods ก็คือส่งออกระหว่างประเทศเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ตัน แล้วก็เป็นส่งภายในประเทศอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ตันครับ โดยตัว Office Space เนี่ยก็คือส่วนของ Office ให้เช่าเนี่ยขอเพิ่มมาจาก เจ็ดพันสามสิบ ให้มาเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อย ก็โตขึ้นมาอีกนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ขอให้มีรายได้จาก แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ให้เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าแสน ครับ ตัวเลขนี้เพื่อนๆคิดว่าไงฮะ เก้า เดือนเนี่ยทำได้ไป หกแสนห้าหมื่น ใช่ไหมฮะ ก็ขาดอยู่อีกประมาณ สองแสนห้าหมื่น สำหรับอีก สาม เดือนที่เหลือนะ ถ้าจะทำได้ตามเป้าหมายเนี่ยก็แสดงว่าในปีนี้เองเนี่ยบริษัทก็ยังเติบโตขึ้นมาอีกนะครับ อ่ะความน่าสนใจของบริษัทนี้เนี่ยแม้ว่าโควิดจะส่งผลกระทบอยู่บ้างนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขตัวกำไรหรือรายได้เนี่ยไม่ได้แย่ลงเลยครับ และแถมปัจจุบันเนี่ย สภาพตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยที่มันตกลง ทำให้ตัวราคาหุ้นเองเนี่ยก็ถือว่าถูกลงมาเยอะมากนะ เมื่อคิดเป็น พี อี แล้ว หกจุดแปด เอง ทีนี้ผมเล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับหุ้นบริษัทนี้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ ในแง่ของบริษัทเองเนี่ยมีคู่แข่งไหม ต้องบอกว่าในสนามบินเตินเซินเยิร์ดเองเนี่ยนะครับ มีคู่แข่งกับบริษัทนี้อีกรายหนึ่งก็คือตัว ที เอส ซี ตัว ที เอส ซี หรือตัวเตินเซินเยิร์ด Cargo Service เนี่ยนะครับ ถือหุ้นใหญ่โดยเวียดนามแอร์ไลน์นะ ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ จะเรียกว่า Duopoly ก็ได้ แปลว่ามี สอง เจ้าที่แข่งกันอยู่ในการทำเรื่องของตัว Cargo Service นะครับ แต่ว่าตัว ที ซี เอส เนี่ย ปัจจุบันนะครับ utilization rate ของตัว ที ซี เอส เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ทำให้มีข้อจำกัดในการขยายบริการ แต่ว่านะครับของตัว SCS เองเนี่ยยังใช้อยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าตันเอง เท่ากับว่ายังมีช่องทางในการให้เติบโตได้อีกนิดหน่อย ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะครับ แถมที่สำคัญนะครับ ในตัวสนามบินเตินเซินเยิร์ดเองเนี่ยปัจจุบันก็พื้นที่จำกัดด้วย ทำให้ไม่สามารถจะมีคู่แข่งรายอื่นเข้ามาแทรกแซงได้อีก ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสนามบินใหม่ที่กำลังจะทำนะ ตัวหลงถ่าน International Airport ที่จะห่างออกจากตัวเมืองโฮจิมินห์อีกไปหลัก สี่สิบ กว่ากิโล ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะต้องมานั่งดูว่า ตัวบริษัทตัว SCS เนี่ยจะมีโอกาสได้เข้าไปดูแลในส่วนของพื้นที่เข้าไปจับจองได้ไหมนะครับ โอกาสตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นทั้งโอกาสแล้วก็อาจจะทำให้ตัวบริษัทเนี่ยมีความน่าสนใจน้อยลงหากไม่ได้รับเข้าไปดูแลพื้นที่ในส่วนของสนามบินใหม่ เพื่อนๆอาจจะต้องติดตามข่าวต่อไปเนาะตัวหลงทัน International Airport เนี่ยน่าจะมีกำหนดการสำหรับเปิดเฟสหนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า ก็อีกประมาณ สาม ปีนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะต้องรอติดตามหน่อยนะสำหรับในส่วนของบริษัทนี้ที่เราเอามาให้ฟังทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจ หรือเพื่อนๆที่เริ่มไปลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ตลาดหุ้นเวียดนามในปัจจุบัน มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ หนีไป อย่ามา น่ากลัวมาก หรือตอนนี้จะเป็นโอกาสในวิกฤตที่น่าจะจับตามองและน่าจะเข้าไปลงทุนหรือเปล่า ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ จะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนักลงทุนท่านอื่นด้วยครับ ก่อนจากกันไปครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง Money Hero ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนเลย และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ The Viet Stock ตะลุยหุ้นเด้งเวียดนามครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ